นะครับแต่ละทีมนั้นกำลัง แต่ละทีมตั้งกระสอบข้าวตัวเอง
ให้ข้าวเปลือกที่สะอาด พร้อมบรรจุในถุงให้คณะกรรมการ ภายในระยะเวลา 5 นาทีนะคะ ในการตีนะคะ ตีครั้งละหนึ่ง
เราได้ยินแล้วเดี๋ยวให้กรรมการชี้แจงกฎกติกานิดหนึ่งนะครับ
สำหรับผู้เข้าแข่งนะคะตีข้าวแบบโบราณนะคะ เราจะใช้เวลา 5 นาทีนะคะในการตีข้าวนะคะแล้วก็บรรจุใส่ถุงพร้อมให้กรรมการตรวจให้คะแนนนะคะโดยนะคะ
กับทุกท่านเลยเนาะขอความร่วมมือเลยเนาะตอนนี้เรากำลังทำการแข่งขันนะครับในส่วนของ ตีข้าวนะครับตีข้าวแบบโบราณเนาะถ้าใครอยากทายมาด้านนี้นะครับถ้าใครอยากทายมาด้านนี้อยากได้ทายเนาะมาด้านนี้แต่ถ้าอยากได้ควันนะครับไปที่หุงข้าว นะครับแต่ละทีมนั้นกำลังนะครับเที่ยวเข็มกันอยู่แต่ละทีมนะครับดูด้วยนะครับกรรมการทีมไหนฟาวแจ้งด้วยนะครับทีมไหนฟาวแจ้งด้วยเนาะสำหรับการแข่งขันตีข้าวนะครับการแข่งขันตีข้าว กับการแข่งขันตีข้าวนะครับตอนนี้แต่ละทีมนะครับทั้ง9ตำบลขับเคี่ยวกันเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นตำบลกุดชุมนะครับตอนนี้ทั้งเจ็ดชอบใครรักใครนะครับเชียร์ใครได้เลยนะครับชอบใครเชียร์ใครเชียร์ได้ตามถนัดเลยนะครับเอาครับกรรมการจับเวลาดูที่พี่ด้วยดูที่พี่ด้วยนะครับดูที่พี่ด้วยกรรมการจับเวลา เวลาผ่านไปแล้ว2 นาทีนะครับผ่านไปแล้ว2 นาทีนะครับ2 นาทีครับผมเวลาผ่านไปแล้ว3 นาที3 นาทีกว่าๆแล้วนะครับ3 นาทีกว่าๆแล้วอ๋อเกี่ยวเข็มกันเต็มที่เลยครับเกี่ยวเข็มกันเต็มที่โอ้ยโอ้ยสนุกสนุกครับเอาเชียร์เร็ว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  กรรมการเนาะกรรมการช่างเลยเอาตาช่างมาช่างครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเนาะ ตาช่างตาช่างกรรมการช่างก็ แต่อย่างนั้นเลยเอาใส่ในถุงไปเลยแล้วก็มัด เนาะจดบวก2เอา เดี๋ยวใส่ถุงเลยก็ได้ครับ7 กิโลเนาะแล้วก็เขียนใส่กระดาษด้วยนะครับ เอากระดาษกรรมการมาด้วยเด้อ
ไม่จะนับเส้นเปิด
สำหรับการ ตำข้าวใช้เวลานานอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูที่เวทีการหุงข้าวนะครับ ผมย้าย มาที่การ หุงข้าวนะครับ ตอนนี้การหุงข้าวครับ อีก 5 นาทีนะครับ อีก 5 นาที เดี๋ยวจะมาชิมนะครับ จะมาชิมแล้ว ตอนนี้การหุงข้าวนะครับ เวลา 5 นาทีแล้วกรรมการกำลังชิม นะครับ ตอนนี้ เอาเชียร์เร็ว นะครับ เชียร์ไปเลยครับ เอาละครับ ข้าวเราเตรียมไว้แล้ว เอาเร็ว เอาเร็ว เอากองเชียร์ครับอยู่ห่างนะครับ กองเชียร์ กองเชียร์อยู่ห่างนะครับ กองเชียร์
เทสไมค์ให้ตัวที่สองด้วย เพราะว่า
หอมไฟไหม้หม้อว่าซั่น
โล โล 1 2 3 เทส เทส
ในส่วนกรรมการนะครับ แซ่บแซ่บ อันกองเชียร์เอ้ย ออกไปห่างๆ ค่ายเด้อ มื้อแลงสิได้นอนเขา เขาไปเขามารถเปิดเด้อของรถ